เอาแล้วครับผมก็สวัสดีนะครับแฟนๆ DragonballDokkanBattle ทุกคนเลยนะครับผม วันนี้นะครับผมกลับมาอยู่ในเซิร์ฟ Japan นะครับผมก็มีเขาเรียกว่าอะไรรายละเอียดอัปเดตมากมายนะครับผมเข้ามาหน้าเกม ครั้งแรกนะครับต้องบอกเลยว่าตกใจนิดนึงนะเพราะเห็นเจ้าโกคูปวดไหล่ตัวนี้ครับมัน ค่อนข้างที่มันจะดูแปลกตานิดนึงเนาะคือแบบเฮ้ย ไอ้นี่มันตัวอะไรวะเนี่ยแปลกๆหน้าตามันไม่ใช่โกคูปกติเนาะดูแบบ จะเป็นอัปเดตเขาเรียกว่าอะไรเดือนเมษามันจะมีกิจกรรมที่แบบ April Fool Day อะไรพวกนี้เนาะที่เป็นว่ากิจกรรมโกหกอะไรนะครับดราก้อนบอลโดคังก็ไม่พลาดนะครับที่จะทำตัวแบบนี้แล้วกันเนาะคือแบบอะไรวะเนี่ย มันเหมือนเป็นเขาเรียกว่าอะไร SD ป่ะตัว SD หัวโตๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ <laughs> ดูดีไปอีกแบบนึงหรือเปล่านะครับผมก็ เขาเรียกว่ารายละเอียดหลักๆก็ไม่มีอะไรมากเนาะก็ที่ตามข่าวในเพจกันแล้วก็จะ มีในส่วนของ ตัวนะครับที่สามารถที่จะลงซ้ำได้เนาะตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวโดคังต่างๆนะครับที่เราเปิดได้จะทำการนำมาแลกเป็นเหรียญได้เดี๋ยวต้องรอ ข้อมูลการอัปเดตที่ละเอียดกว่านี้เนาะจะได้มาแชร์ให้เพื่อนฟังนะครับวันนี้ผมไม่ได้มาแค่โชว์เจ้าโกคูปวดไหล่อย่างเดียวนะครับผมจะมาแนะนำนะครับวันนี้เนาะ วิธีนะครับผมเก็บ Sticker ฟรีๆสำหรับตัวละคร1ตัวนะครับที่เขา ทำการอัปเดตมาให้เราจริงๆมันอัปเดตมาตั้งนานแล้วล่ะ ตั้งแต่ในช่วง6ปีนะครับตัวนั้นเป็นตัวอะไรครับมาดูเลยครับผมตัวนั้นก็คือตัวนี้ สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่รู้นะกันเนาะสำหรับใครที่รู้แล้วก็คงจะไม่พลาดแน่นอนนะครับตัวนี้ ซึ่งตัวนั้นก็คือโกคู UI Ultra Instinct นะครับร่างก่อนที่จะเป็นหัวขาวคือร่างนี้นี่เองครับผมบอกเลยว่าร่างนี้โคตรโหดนะครับใครมีแนะนำให้ทำดาวลุงปั้นให้เต็มที่อัดแม็กไปเลยนะครับตัวนี้เนาะ โหดมากตัวนี้นะครับผมทำไมถึงตัวนี้ถึงมี Sticker พิเศษรู้ไหมครับผมอ่ะมานี่ครับเงื่อนไขก็โคตรจะง่ายดายเลยนะครับเพียงแค่เพื่อนๆนะครับนำตัวของเขานะครับผมไปลงเล่นด่านอะไรก็ได้นะครับผม77 ครั้งเท่านั้นนะครับรู้สึกมันจะไม่นับ รวมพวกด่าน Super Battle Road อะไรพวกนี้มั้งถ้าจำไม่ผิดอ่ะเอาเป็นพวกด่านที่เสีย stamina แล้วกันเนาะตัวนี้มันจะนับนะครับ เนี่ยครับ mission มันอยู่ตรงนี้เลยเราเข้ามานะครับเข้ามาที่เนี่ย ท่านมหาเทพอะไรก็ไม่รู้ว่าผมจำไม่ได้แล้วปุ๊บคลิกเข้ามานะครับก็จะเจอเลยนะครับเพียงแค่นำโกคูนะครับไปลงนะครับ77 ครั้งนะครับด่านที่เสีย stamina เนาะก็จะได้ Sticker ของเขามาเรียบร้อยแล้วเนาะโคตรง่ายดายเลยนะครับผมเนาะเพราะฉะนั้นเราไปกดเลยปุ๊บผมทำมาเรียบร้อยละเดี๋ยวก็จะไปติดโชว์เนาะส่วนเจ้าตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับผมเป็นตัวฟรีอีกตัวหนึ่งนะครับแค่เพียงวิธีง่ายๆเลยคือเอาไปลงนะครับ77 ครั้งก็จะได้มาแล้วนะครับโคตรง่ายเลยเนาะ โอเค เมื่อได้มาแล้วเราไม่รีรอนะครับผมเราไปติด Sticker เลยครับผมเนี่ยครับ Sticker ของโกคูนะครับกดไปเลยครับผมปึ๊บมาดูนะครับว่าความเท่ของเขาจะขนาดไหน หลังจากที่ติด Sticker ไปแล้ว ปึ๊บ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  โอ้โห ผมบอกเลยโคตรเท่ ตัวนี้ผมมองว่าเป็น SSR ตัวฟรีที่เท่ที่สุดแล้วสำหรับผมนะ คือตัวนี้ตั้งแต่ถ้าใครได้ดูคลิปผมมาผมบอกตั้งนานแล้วว่า ตัวนี้มันเท่อยู่แล้วเว้ย มันเท่ตั้งนานแล้ว คือหันหลังก็เท่แล้ว ต้องบอกมีว่าหันหลังก็เท่แล้ว ยิ่งมาโดคังแล้วก็หันหน้ามาแล้วมันยืนเท่ๆนะครับ อย่างหล่อเลยบอกเลย อันนี้คือร่างแรกนะครับเนี่ยร่างแรกแค่หันหลัง ตอนมันมาใหม่ๆอ่ะ ผมทำลุงไปแล้วเว้ย คือไม่รู้อ่ะ ตอนนั้นกำลังติดเนี่ย คือมาไม่รู้แล้วว่าจะสีม่วงจะได้ไหมกูทำตัวนี้ลุงไปแล้วเนาะแล้วแบบโชคดีนะครับ เขาทำการอัปเดตให้ด้วย โอ้โหดู เป็นไง สวยไหมโคตรสวยนะ ดูดีมีออร่าออกมา เป็นตัว ASR ที่ผมมองว่าตัวฟรีที่โคตรเท่เลยนะครับผมตัวนี้เนาะใครที่ รู้วิธีแล้วรู้วิธีเปิดเขาเรียกว่าอะไรฟาร์มจนตัวครบแล้วดาวลุงแล้วนะครับ รีบไปทำให้ครบ 77 ครั้งเลยเนาะ ก็จะได้ Sticker สวยๆแบบนี้มาใช้งานนะครับผมไม่อยากให้พลาดกันเนาะกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ก็ มีแค่นี้แหละเนาะ <laughs> เป็นคลิปสั้นๆนะครับผมก็ถ้าเกิดใครนะครับที่ชอบคลิปแบบนี้เนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับผมเพื่อไม่ให้การพลาดการไลฟ์สดของผมด้วยเดี๋ยวช่วงนี้ก็จะมีไลฟ์สดลงมาพูดคุยกับเพื่อนๆบ่อยๆนะครับก็สามารถที่จะมากดติดตามช่องของผมได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม อย่างเท่เลยว่ะ